อีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับการถ่ายทอดสด การแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยชุด U23 ก็คืออายุต่ำกว่า
ค่ะ
23 ปี ผลการแข่งขันครับ นี่ทีมชาติไทยเอาชนะอิรักไปได้
อืม
เตะกันที่กาตาร์นะครับ
ค่ะ
ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้2-0ครับ คือการครองเกมนะ รวมไปถึง อันดับนะ อันดับโลกเนี่ย
ค่ะ
ของเขาเนี่ย สูงกว่าเราอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่เราสามารถเอาชนะไปได้2-0
โอ้ ค่ะ
นี่คือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึง จะไปเตะโอลิมปิกด้วยไง
อืม
นะฮะ เมื่อวานนี้เราสามารถเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้2-0นัดแรกของกลุ่ม C นะ
อืม
นี่ เราสามารถเอาชนะไปได้2-0ถือได้ว่าทำได้เหนือความคาดหมายเลย
ค่ะ
ทำให้โอกาสเข้ารอบสดใสฮะ
อืม
คือถ้าเราชนะ อีก2นัดที่เหลือชนะอีกนัดหนึ่งก็เข้ารอบแล้ว
อืม
หรือเสมอเนี่ยก็เกือบจะเข้ารอบแล้ว
ค่ะ
นะแต่นี่นัดแรกเจออิรักเนี่ยไม่ใช่งานง่ายนะ
ค่ะ
เราสามารถเอาชนะไปได้2-0แล้วในสนามนะที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมีแต่ธงชาติอิรักเนี่ยกองเชียร์ไทยก็มี นี่
โอ้โฮ
ดูจังหวะเฮนี่ฮะอันนี้คือจังหวะที่เราขึ้นนำ โอ้โห ดู
<chuckles>
โอ้โห
เฮแล้วถึงกับเซเลยค่ะ
นะ อันนี้ตอนที่ขึ้นนำ1-0นะ
อ๋อลูกแรกลูกแรก
โอ้โหนี่สะใจกองเชียร์ไทยจริงๆฮะ
อืม ค่ะ
ความเข้าไปเชียร์ในสนามที่ขอบพระคุณคลิปจากช้างศึก แฟนเพจนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ คือมีนักเตะลูกครึ่งเนี่ยซึ่งติดทีมชาติครั้งนี้ครั้งแรกนะลงนัดแรกนะเปิดตัวสวยงามมากนะฮะ
ค่ะ
เป็นที่ฮือฮามากนะฮะแล้วหลังการแข่งขันนะฮะเสียงนกหวีดยาวหมดเวลา นี่คือบรรยากาศฮะ ทีมชาติไทยคว้า3แต้มมาครองได้สำเร็จ เนี่ยก็ขอบคุณแฟนบอลนะฮะที่สนามอัลยานูบ นะฮะ ที่กาตาร์นะครับ ทีมชาติไทยก็ ตอนนี้อยู่อันดับ2นะอันดับ 1เป็นซาอุ
ค่ะ
เราจะเจอกับซาอุวันที่19 เมษาย
โอ้โฮ
นนะแล้วก็หลังจากนั้นเจอกับทาจิกิสถาน 22 เมษายน สนาม เดิมเนี่ยเตะกับทาจิกิสถานแต่ไปเจอซาอุเนี่ยโอ้โหสนามใหญ่เลยฮะ สนามคอลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียม นะต้องรอดูว่าเราเจอกับซาอุนี่จะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
เพราะซาอุที่เตะวันเดียวกับเราเนี่ย ถล่มไป 4-2 นะ
โอ้โฮ
คือฟอร์มซาอุโหดมาก
ข่มขวัญได้อยู่นะ
นะ
อืม
เราเนี่ยสามารถเอาชนะอิรักได้แต่ซาอุก็ทำได้ตามเป้าเขาแล้วถล่มไป 4-2 มาเจอกับไทยนัดที่2คือเขาข่มขวัญเราใช่ไหมแต่เราทำได้อย่างเงี้ยเราก็สร้างเฮ้ย
ค่ะ เออ
ทีมชาติไทยนี่มันยังไงอะ
ค่ะ
เขาก็ชะงักเหมือนกัน
เขาก็ประหวั่นเหมือนกัน
เขาก็ชะงักเหมือนกันเพราะฉะนั้นการแข่งขันวันที่19 เมษายนฮะ
ค่ะ
ถือได้ว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลย นี่นักเตะทีมชาติไทยชุดอายุต่ำกว่า 23 นะครับ
ค่ะ
นะผู้จัดการทีมชาติไทยฮะโค้ชคุณอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนฮะ
ค่ะ
นะเรารู้ว่าผู้เล่นของอิรักมีความสามารถเฉพาะตัวสูงก็ต้องอาศัยความละเอียดในการป้องกันซึ่งทุกคน ก็ทำได้ดีในการสอดซ้อนเกมรับ
อืม
นะอันนี้คือ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศในห้องแต่งตัว คือทุกคนช่วยกันเล่นนะเมื่อวานนี้นะ โค้ชอิสระศรีทโรเนี่ยหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี นะ ถือได้ว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ นะเพราะฟุตบอลมีจุดแข็งจุดอ่อนเราสามารถปิดจุดแข็งของอิรักได้ แล้วก็ยิงประตูได้ นะ โดยนักเตะทุกคนเนี่ยช่วยกัน
อืม
แล้วก็พูดถึงนักเตะคนหนึ่งด้วยนะที่ เป็นนักเตะลูกครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาติดทีมชาติครั้งนี้ครั้งแรกก็คือชื่อเอราวัณ
อา
นะโอ้ถูกจับตามองมากแล้ว สามารถแอสซิสต์หรือว่าผ่านให้เพื่อนทำประตูได้หนึ่งลูกด้วย
ค่ะ
ส่วนแฟนเพจข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยฮะ เนี่ยเขาก็สรุปเป็นตารางมาเลยนะฮะแล้วก็วิเคราะห์ นะว่า ไทยเอาชนะไปได้2-0แล้วหลังจากนั้นซาอุก็ชนะทาจิกิสถาน ไทยเราเนี่ยอยู่อันดับ2นะตอนนี้อันนี้เป็นตารางตอนที่ซาอุยังไม่เตะ
ค่ะ อืม
นะฮะส่วนเอราวัณที่ว่านั่นคือใคร คือคนนี้ครับ เอราวัณกานิเย่ นะ นี่ลงเตะให้ไทยนัดแรก แล้วประเดิมด้วยการ1แอสซิสต์นะ
อืม
เขาสังกัดอยู่สโมสรโอลิมปิกลียงชุดเยาวชนนะฮะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ชุดเยาวชนที่ไปฝึกแบบ ทางลียงเนี่ยไม่ได้สนใจอะไร
อืม
เป็นตัวหลักคนหนึ่งของลียงเลยสโมสรดังของฝรั่งเศส
ค่ะ
นะ เนี่ยอายุ18 ปีกว่าๆเองอะแต่มาเล่น
อืม
U23 อะ
ค่ะ
ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส
สูง 180 เซนติเมตรค่ะ
โอ้โหแล้วโชว์ฟอร์มเมื่อวานนี้ฮะโชว์ฟอร์มได้แบบสุดยอด
อืม
นะสมราคานักเตะสังกัดสโมสรชั้นนำของยุโรป ท่านผู้ชมจำหน้าคนนี้ไว้ได้ดี
ค่ะ
รอดูว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่
อา
นะจะเรียก
จะเรียกตัวไหม
ตัวไหม
ค่ะ
แล้วเขาเนี่ย ตัดสินใจรับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ไหม
อา
คือรับ เข้าทีมชาติไทยชุดเล็กเนี่ยเขายังมีสิทธิ์เลือก ทีมชาติชุดใหญ่เขาอาจจะเลือกฝรั่งเศสก็ได้
ไปที่อื่นก็ได้
แต่ถ้าเราเลือกเขาแล้วเขาเลือกเรา
ค่ะ
ก็จะเป็นทีมชาติไทยตลอดไป
ก็มาเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมได้อีกนะคะ
โอ้สุดยอดฮะเพราะฉะนั้นฟุตบอล เยาวชนรอบนี้ U23 เนี่ยได้ดูทั้งอนาคตของทีมชาติแล้วถ้าชนะเนี่ยเราก็ไปโอลิมปิกต่อนะฮะ
อืม
มาดามแป้ง
ค่ะ
นวลพันธ์ล่ำซำฮะ นายกสมาคมฟุตบอลได้มีการโพสต์นี่ หลังจากการแข่งขันผ่านพ้นไป
ค่ะ
นะ3แต้มสำคัญและล้ำค่าที่สุดในรอบแรก
อืม
เกมแรกยากเสมอแต่ทุกคนทำได้ ในฐานะนายกสมาคมไม่มีคำอื่นใดนอกจากชื่นชมและขอบคุณที่ทำให้คนไทยมีความสุขในค่ำคืนนี้
ค่ะ
เหลือ2นัดลุยกันต่อ
อา
นะเพื่อเป้าหมายผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ รอบต่อไปเจอกับซาอุฮะโอ้โห
19 เมษายนในสัปดาห์นี้วันศุกร์นี้ล่ะค่ะ
นะเชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อว่าทุกคนทำได้อีกครั้ง จากมาดามแป้ง
ค่ะ
นะ ส่งแรงใจไปเชียร์นะฮะ
สู้ๆ
นะเพราะว่าทำได้สู้ได้แบบ ถึงใจมากทีมชาติไทยชุดนี้นะ
ค่ะ
นี่คือทีมชาติที่ไปแข่งฟุตบอล
ค่ะ
นะแต่สงกรานต์เมื่อคืนที่ผ่านมาฮะเป็นวันสุดท้ายของหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่แต่วันไหลก็เพิ่งเริ่ม
ค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศสงกรานต์เมื่อคืนนี้คืนสุดท้าย ที่จุดเล่นสงกรานต์ แห่งปีของเชียงใหม่
อืม
นะก็คือแยกรินคำหรือว่าตรงห้างเมย่า นะ ดูคนสิฮะโอ้โหเมื่อคืนนะ อันนี้ภาพจากเชียงใหม่นิวส์นะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าคนอย่างมดง่ามปีหน้าเอาแม้ ม่วนแต่ม่วนว่า นะ โอ้โหดูคุณใหญ่ฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดปวดปัสสาวะจะทำยังไงฮะ
ก็ยืนตรงนั้นแหละค่ะไม่ต้องเดิน <laughs>
เอาน้ำลดหน่อยแล้วดูมุมสูงเนี่ยฮะ
เออนี่เป็นคลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวมาค่ะ
สงกรานต์วันสุดท้ายที่เชียงใหม่ที่แยกรินคำฮะ
อืม
ก็ตรงเนี้ยที่คุณทักษิณไป
ค่ะไปเช็กเรตติง
เช็คเรตติ้งไปหาแต้ม
อืม
ไปเก็บแต้ม
ไปเก็บแต้ม
โอ้โหดูสิฮะ
ค่ะ
คนเนี่ยเหมือนที่แอดมินบอกเลยเป็นเหมือนมดจริงๆอ่ะ
อา ก็ยังมีเปิดช่องสัญจรของรถอยู่นะคะ
มันเป็นถนนตรงนั้นเป็นถนน
เออแต่ก็ โอ้โฮ
โอ้ดูสิ
ไปได้อย่างช้าๆนะคะ
ไม่มีใครคิดจะผ่านเอาไปรถไปอะฮะ
<laughs> ถ้าไปก็อาจจะไปดูบรรยากาศการเล่นมากกว่า
สุดยอดจริงๆ โอ้โหเป็นสงกรานต์วันสุดท้ายของเชียงใหม่ที่ส่งท้ายอะ
ค่ะ
มีเล่นตรงจุดนี้นะตรงคูเมืองอะไรเขาไม่เล่นกันแล้ว
เออ อ๋อ
นะแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคูเมืองก็สวยมากนะ
ค่ะ ก็ต้องดู Big Cleaning
สวยมากเรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้บรรยากาศมองจากมุมสูงโอ้โห
อื้อฮือ
คือ มันเป็นภาพบรรยากาศที่ทำให้คนมีความสุขไปด้วยนะ คือมันจะแตกต่างจากเวลามีการชุมนุมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะอันนั้นคือคนออกมาแบบดุเดือดไงแต่นี่ออกมาแบบมีความสุขสาดน้ำใส่กัน ส่วนเรื่องตีกันเรื่องอะไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ที่เชียงใหม่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ